ปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ใส่ไตรโคเดอร์มาได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะความเข้าใจกันนิดนะคะ ปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้เป็นปุ๋ยหมักที่ผลิตจากอินทรีย์วัตถุผลิตจากใบไม้หญ้าฟางวัตถุดิบทางการเกษตรผสมกับมูลสัตว์และใช้น้ำเป็นตัวกระตุ้นให้จุลินทรีย์ในมูลสัตว์ทำงานย่อยสลายเชื้อไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราชั้นสูงที่ดำรงชีวิตอยู่ในดินอาศัยเศษซากพืชซากสัตว์และอินทรีย์วัตถุเป็นแหล่งอาหารศัตรูปฏิปักษ์ต่อเชื้อราสาเหตุของโรคพืชหลายชนิดและยังมีคุณสมบัติพิเศษช่วยละลายแร่ธาตุให้อยู่ในรูปที่เป็นประโยชน์ต่อพืชช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชและช่วยทำให้พืชเกิดการต่อต้านเชื้อโรคที่เกิดจากเชื้อราต่างๆได้ดังนั้นจึงสามารถใช้ไตรโคเดอร์มาร่วมกับปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ได้โดยไม่มีปัญหาต้องการนำไตรโคเดอร์มามาผสมใช้ในปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้แนะนำให้นำมาผสมหลังปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้หมักครบกำหนดสองเดือนแล้วค่ะการใช้สามารถประยุกต์วิธีการใช้ได้หลายวิธีเช่นใช้ผงเชื้อแห้งไตรโคเดอร์มาหนึ่งกิโลผสมลงในปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ปริมาณห้าสิบกิโลคลุกเคล้าให้ทั่ว บรรจุเก็บในกระสอบแล้วค่อยนำไปใช้ค่ะหรือผงเชื้อไตรโคเดอร์มาห้าสิบกรัมผสมลงในน้ำยี่สิบลิตรราดรดรอบทรงพุ่มหลังการให้ปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้แก่พืชหรือใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาผสมตามอัตราส่วนแล้วนำมาฉีดพ่นราดรดที่พืชได้โดยตรงค่ะ คำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมเรื่องปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้หรือเชื้อไตรโคเดอร์มาสามารถสอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ